กลุ่มของเรานะคะจะไปเก็บใบขี้เหล็กนะคะ เพื่อที่จะมาแกงขี้เหล็กกันนะคะ น่าจะเป็นอาหารเย็นคือเย็นนี้นะคะ
ประโยชน์ของขี้เหล็กนะคะ ช่วยเรื่องระบายค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทำให้นอนหลับสนิทด้วยนะคะ
อ้าวสุดยอด กำลังเดินทางไปหาใบเหลียงกันนะคะ ไปทำมื้อเที่ยงค่ะ
อ่า
ไป
บางกำลังพาไปนะคะ ผักเหมียงอยู่ลึกค่ะ <laughs> ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเราเอาไปผัดไข่กัน